เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์นะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์มิวหนุมานนะครับผมวรรณคดีไทยนะกับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของเขานะครับ S ที่ 2 นะฮะเปิดวันที่ 9 เดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับด้วยกิจกรรมไลฟ์แชร์แจกเพชรจำนวน 1,000 ล้านนะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันว่าเซิร์ฟเวอร์นี้มีแนวอะไรรายละเอียดของจะแจกฟรีมีอะไรบ้างเฮ้ยมีผู้เล่นด้วยครับทุกคนโอ้โหเดี๋ยวนะ เซิร์ฟนี้มีออร่าแบบสีแดงสวยมากเลยครับเฮ้ยเดี๋ยว นี่ออร่าอะไรอ่ะ สีแดงบนหัวสวยมากเลยนะครับแล้วก็มีออร่าสีทองนะปีกใหม่ด้วยเซิร์ฟนี้น่าจะเป็น patch ใหม่นะครับของแจกฟรีครั้งแรกเด้งเข้ามาในตัวนะโอ้โหอะไรบ้างเนี่ย แจกของเยอะมากนะครับอันนี้คืออะไรเอ่ยอ๋อเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟ patch ใหม่นะมีสัตว์ขี่อัปเกรดมาใหม่ด้วยนะครับตัวนี้เป็นปรมาจารย์แห่งนินจานะฮะจะแจกมาฟรีด้วยค่า BP 75,000 เลยนะครับโอ้มาแล้วไซเบอร์เจ็ตชมพูนะค่า BP 75,000 ออฟเขียวแจกมา3ออฟนะครับโอ้โห สกีตัวนี้ตัวใหม่อัปเกรดนะอันนี้คืออะไรเอ่ย โอ้มันแน่นอนครับเซิร์ฟนี้ทุกคนฮะของจะแจกต่างๆแน่นมากแล้วก็เป็น patch ใหม่ด้วยเซิร์ฟนี้มีเหรียญข้าม quest ให้เราด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรากดใช้งานเหรียญข้าม quest ผลไม้จะแจกฟรีนะครับ500ลูกทุกสีนะจัดไปครับผมโอ้โหกดใช้งานเลยเหรอปีกระดับ12แจกฟรีมียันด้วยครับตัวนี้เป็นยันขั้น50ออฟ2นะค่า SP บวก 70% เลยค่าพลังโอ้โหเดี๋ยวนะ พลัง 1,400,000 ครับทุกคนแจกยันพลัง 1,400,000 นะเซิร์ฟนี้โคตรโหดกระโดดยิงนะครับอันนี้คืออะไรเอ่ยบัตรแลกอุปกรณ์นะฮะกล่องสุ่มต่างๆก็มีด้วยเซิร์ฟนี้จัดแจกมาฟรีนะครับแล้วก็มีพวกปีกของแฟชั่นชุดแฟร์นะฮะแจกมา31ชิ้นอ๋อ มีพูดเริ่มต้นนะครับแจกมาออฟ2นะค่า BP 8,600 นะครับนี่ตัวนี้เลย อุ้ยตัวนี้ 12,000 ครับพูดเนี่ยค่าพลังหลักหมื่นนะแต่ว่ายันเนี่ยแจกหลักล้านนะทุกคน <laughs> ยังไงกันแน่เนี่ยใส่แค่ยันตัวเดียวเนี่ยน่าจะยืนบอสได้นะครับ <laughs> ยันขั้น50จะแจกฟรีนะอันนี้เป็นพวกเมจิกคริสตัลวิญญาณดาวแจกเพิ่มเติมนะครับของแจกก็จะมีประมาณนี้นะ แจกไม่ได้เยอะแต่ส่วนใหญ่แล้วแจกเป็นของหลักๆนะครับนี่เป็นพวกพูดยันเนี่ยคือโหดที่สุดเลยนะครับเฮ้ยเดี๋ยว มีคนเต็มเลยฮะตอนนี้นะครับทุกคนยันนี่คือโหดที่สุดเลยล้านนะฮะ 1,400,000 นะ เดี๋ยวผมจะใส่ของเบื้องต้นคร่าวๆนะเดี๋ยวเรามาดูพลังรบเซิร์ฟแนวนี้กันว่าเป็นยังไงอุ้ยตัวนี้เป็นแฟชั่นสัตว์ขี่ครับ ว้าว แฟชั่นสัตว์ขี่ตัวนี้มังกรผมจำได้อัปเดตน่าจะไม่นานมานี้นะครับนี่ตัวนี้คืออะไรเอ่ยสัตว์ขี่นี่แจกมา4ตัวนะเป็นตัวใหม่ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ค่า BP หลักหมื่นนะ 70,000 กว่าๆนั่นเองนะครับของแฟชั่นบางอย่างก็แจกบวก10นะก็คือ31ชิ้นนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดหรือว่าปีกแฟชั่นนะฮะปีกก็เป็นแบบใหม่ด้วยโอ้โหอย่างเท่เลยครับทุกคนผมจะใส่ของจะแจกฟรีเบื้องต้นไปด้วยนั่นเองนะครับปั้นตัวไปด้วยเลยแล้วกันเนอะ อันนี้ปีกใหม่แน่ๆเลยผมไม่เคยเห็นครับปีกวิ้งวิ้งแบบนี้นะสีขาวออร่านะครับเข้ากับชุดนี้มากๆเลยนะครับของแจกเบื้องต้นมีประมาณนี้เน้นหลักๆยันพูดสัตว์ขี่นะฮะที่แจกมาอย่างโหดเลยอย่างอื่นก็ถามว่า basic ไหมผมว่าก็ basic นะนี่แต่พวกของแฟนเนี่ยบวก10นั่นเองนะครับรีวิวเข้าใจง่ายดีฮะเดี๋ยวเรามาลุยนะฮะกิจกรรมในคาดีกว่า กิจกรรมในคารับเพิ่มเติมได้อีกนะครับเป็นอะไรผลไม้ 1,000 เลยเหรอ แล้วก็เป็นมุกคาบประสบการณ์50นะอันนี้คืออะไรอ๋อนี่ไงเป็นการ์ดเกี่ยวกับ มิวหนุมานนะวรรณคดีไทยนะครับนี่ทุกคนดู การ์ดแรกนะเป็นรูปหนุมานนะครับโอ้โหเดี๋ยว <laughs> หนุมานซักผ้าก็มีด้วยนะครับแล้วก็แจกพวกของแฟชั่นในคาเพิ่มเติมให้เราด้วยนะครับนี่ เป็นพวกชุดนะฮะโอ้โหชุดอะไรเนี่ย สีเขียวอือเลยนะครับ อาวุธแฟชั่นแจกมาด้วยตัวใหม่เหรอเฮ้ย โคตรเท่ อาวุธนี่โคตรเท่เลยนะอาวุธแฟชั่นใหม่ครับทุกคนนี่คืออะไรเอ่ย ปีกปะ โอ้ยปีกแฟชั่นอุ้ยสวยนะ ใครที่ชื่นชอบเซิร์ฟแบบของอัปเกรดใหม่ๆปีกสวยๆนะฮะสัตว์ขี่เท่ๆแจกหนักๆก็น่าจะตอบโจทย์นะสำหรับเซิร์ฟแนวนี้ถามว่าเซิร์ฟนี้แจกหนักไหมแจกหนักนะของบางอย่างก็แจกดีไปเลยนะครับพลังตอนนี้อยู่ที่หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน9แสน4นะยังไม่ได้ใส่ยันกับอุปกรณ์เริ่มต้นนะครับมีประมาณนี้นะ ส่วนแนวเซิร์ฟนี้ผมว่าแจกหนักนะแต่มันมีความสมดุลอยู่นะครับน่าจะกลางๆนะเซิร์ฟแนวนี้ครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาลุยกิจกรรมในคาเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ login รายวันนะฮะได้รับเป็นอะไรเอ่ยนะครับเป็นพวกของแลกแฟชั่นโกนะครับทองต่างๆนะฮะที่แจกมาเติมเงินรายวันได้รับเป็นเพชรครับ ของแลกนะของแฟชั่นนะครับ แล้วก็ของอัปเกรดนะฮะเยอะอยู่นะ ส่วนใหญ่แล้วเป็นของแลกนะครับทุกคนเติมเงินสะสมครับ ได้รับเป็นเพชรนะฮะทุกคนแล้วก็บัตรรายเดือนของแฟชั่นของแรกส่วนใหญ่แล้วเป็นของแรกนะครับแล้วก็เติมเงินสะสมวันใช่เป็นของแรกเลยซะส่วนใหญ่นะครับนี่ไอ้พวกเนี้ย แล้วก็ราชาเติมนะครับราชาเติมก็จะเป็นพวกของสำคัญนะของแรกนะซะส่วนใหญ่แล้วก็ของแฟชั่นต่างๆนะครับก็จะมีประมาณนี้ราชาสายฟรีนะครับก็มี เฮ้ยเดี๋ยวราชาสายฟรีสายเติมราชาสายฟรีเนี่ยจะได้รับเป็นพวกสัตว์โอ้ พลังสัตว์ขี่ 96,000 นะครับแรกนะฮะเหรียญทองวิเศษนะครับเลยแต่ไม่เหมือนกับราชาเติมนะแตกต่างกันอยู่นะครับ แต่ของก็มีดีประมาณหนึ่งนะฮะเติมเงินครั้งเดียวได้รับเป็นเพชรคริสตัลหมูยัน 50 ออฟ5อ๋อแสดงว่าสายเติมเนี่ยกับสายฟรีแตกต่างกันที่ออฟนะแล้วก็สายเติมเนี่ยจะได้ยันโหดมากนะครับมีสะท้อนนี่คือโหดมากเลยนะ โอ้เติมเงินครั้งเดียวนะครับยันขั้น55นะทุกคน และอุปกรณ์เริ่มต้นอ๋อผมลืมไปเลยเซิร์ฟนี้มีอุปกรณ์เริ่มต้นแจกด้วยเดี๋ยวเรามาดูว่า ขั้นไหนนะทุกคนครับอุปกรณ์เริ่มต้นนะฮะมีรายละเอียดออฟอะไรบ้างเซิร์ฟนี้มีอุปกรณ์ถึงขั้น50นะครับทุกคน กรอบสีทองด้วยโอ้วุฒิสวรรค์แจกมาเลยขั้น10นะออฟ2นะครับออฟประมาณ 7-8 ออฟได้นะฮะแล้วก็วุฒิสวรรค์8ออฟนะ ดีเลยนะครับดีเลยตัวนี้นะฮะแจกมาแบบนี้นะครับทุกคน มาเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะรีวิวแบบเร็วๆกันเลยนะครับกิจกรรมอีเวนต์คืออะไร ของแรกอัปเกรดตัวเหรอมีแจกฟรีด้วยนะ 4,000 นะครับแล้วก็แลกทีละ50โอ้โหแบบนี้แจกฟรีไปเลยดีกว่านะฮะ <laughs> โอ้โหแลกแทบทุกอย่างในนี้นะฟาร์มแลกพิเศษบุคคาประสบการณ์มีแลกด้วย อ๋อส่วนใหญ่แล้วเป็นของแลกนะฮะอัปเกรดตัวนะอยู่ในนี้นะครับ ยันสายเติมนะฮะโอ้นี่ไง ยันสายเติมมีประมาณนี้ทุกคน นี่ฮะ ยันขั้น100บวก7ให้ด้วยครับค่าพลัง14ล้าน <laughs> ยันเซิร์ฟนี้อย่างบักนะทุกคน SP บวก 400% นะครับ สัตว์ขี่สายเติมเงินสัตว์ขี่สายเติมเงินมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ โอ้โหตัวอัปเกรดใหม่ตัวนี้โอ้โหค่าพลัง 150,000นะฮะต่างจากแจกฟรี 75,000นะครับบวก30พิเศษโคตรโหดกระโดดยิงนะครับไซเบอร์เจ็ตชมพูนะฮะ เหมือนสปีดโบ๊ทเลยตัวนี้นะครับแล้วก็พูดสายเติมเงินนะครับ พูดอัปเกรดใหม่เป็นตัวนี้ปะ พลัง 120,000ครับ หูสายเติมบัฟโหดมากนะเซิร์ฟนี้นะครับ <laughs> กรอบสีทองนะพลัง 120,000นะครับพูดอะที่แจกฟรีหลักหมื่นนะ โอ้โหส่วนยันสายฟรีมีแลกนะ ยันสายฟรีมีแลกนะครับแสดงว่าสายฟรีเล่นได้ใช่มีแลกพลังก็ แตกต่างกันแค่ออฟนะออฟสีเขียวนะครับได้ทุกอย่างเหมือนกันกับเติมเลยแตกต่างแค่ออฟเขียวกับตีบวกนะฮะ แลกสัตว์ขี่สายฟรี สัตว์ขี่สายฟรีก็โอ้โหเปิดให้แลกเยอะขนาดนี้เลยเหรอ นี่ฮะสัตว์ขี่สายฟรีมีประมาณนี้นะน่าจะไม่ได้อัปเกรดหรือเปล่า พูดรบสายฟรีก็มีแลกด้วยนะครับนี่ก็จะมีพวกนี้พลัง 70,000 นะออฟ2นะครับกรอบสีทองด้วย ย่อยขยะที่ไม่ได้ใช้แล้วแลกของฟาร์ม แลกปีกฟาร์มนะครับ ผมว่าเซิร์ฟเนี้ยสายฟาร์มน่าจะ เล่นได้นะ ของฟาร์มเยอะมากครับเนี่ย คือพวกเครื่องประดับพวกอะไรพวกเนี้ยเราแลกได้เลยครับทุกคนดู แต่ของแจกอะเริ่มต้น 4,000 นะต้องเอาไปแลกอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็แลกชุด แลกพวกชุด VIP นะครับอาวุธแฟชั่นต่างๆนะครับ โห ของไฟแลกเยอะมากแบบ VIP แบบฟาร์มแบบสลับกันหมดเลยอะ <laughs> ดูดิ สลับกัน นี่ทุกคนดูอันนี้ใส่เติมนะฮะใส่ฟาร์มอยู่ใกล้กันเลยนะครับกิจกรรมส่งมอบนะฮะตีบวกคืนกำไรเทศกาลบอสต่างๆสวัสดิการนะครับแล้วก็เทศกาลเท่าตัวนี่คือรายละเอียดทั้งหมดนะในเซิร์ฟเวอร์มิวหนุมานนะครับส่วนแนวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยน่าจะเป็น แนวแบบกลางๆจนไปทางแบบแจกหนักเลยนะครับสายฟรีเล่นได้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเป็น patch ใหม่นะเซิร์ฟนี้เป็น patch ใหม่เลยนะครับประมาณนี้นะฮะสำหรับรายละเอียดของแจกแล้วก็ส่วนรายละเอียดกิจกรรมในค้านั่นเองนะครับร้านค้ามีอะไรเดี๋ยวเรามาดูครับทุกคน ร้านค้าเซิร์ฟนี้ น่าจะทั่วไปนะไม่มีอะไรนะครับสังเคราะห์ อ๋อสังเคราะห์ก็มีของแลกต่างหากนะ ของแลกต่างหากเลยนะครับในส่วนสังเคราะห์กงล้อล่ะ กงล้อสุ่มได้รับของแบบน่าจะเป็นของแฟร์นะแล้วก็ของอัปเกรดซะส่วนใหญ่ผมอยากจะไปดูบอสที่แร่มีไหม ถ้ามีบอสแร่นะเซิร์ฟนี้คือฟาร์มสบายครับ สายฟาร์มเล่นได้เลยนะครับ โอ้มีนะ บอสแร่มีนะครับ แล้วก็คนฟาร์มไปหมดแล้วด้วย อ๋อมีอยู่ มีคนฟาร์มครับทุกคน ขอตีด้วยได้ไหมแต่เรายืนบอสได้ไหมไม่น่าจะได้นะ ต้องใส่ยันครับ ใส่ยันขั้น50เนี่ยน่าจะได้นะครับมีบอสในแร่แล้วก็มีคนฟาร์มด้วย แสดงว่ามีเจ้าถิ่นนะฮะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาตี monster หน้าเมืองแล้วกันนะฮะ เราจะได้รู้ว่าของ drop monster เยอะหรือเปล่านะครับโห แต่ monster ตรงนี้เยอะเป็นพิเศษนะ ของ drop เยอะนะ ผมว่ามันไม่ได้เยอะหรอกของ drop แต่มอนน่ะมันเยอะเขาทำเพิ่มนะครับทุกคน มอนแน่นมาก จริงๆไม่ต้องไปแลกก็ได้นะแต่แร่เนี่ยน่าจะ drop ของเป็นพิเศษนะครับ โอเคน่าจะประมาณนี้ส่วนรายละเอียดมิวหนุมานนะครับชื่นชอบถูกใจลูกเล่นแนวเซิร์ฟเวอร์ยังไงก็ลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปนะไปติดตามได้เลยนะครับเขาบอกมีกิจกรรมแชร์ด้วยแจก 1,000 ล้านนั่นเองนะน่าจะ ประมาณนี้สำหรับเซิร์ฟแนวนี้แน่นอนครับของ drop มอนเนี่ยน่าจะแลกในคานั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะฮะรายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์มิวหนุมาน S2 ของเขานั่นเองนะครับท้ายคลิปวิดีโอเช่นเดิมเลยนะฮะฝากกดไลค์แชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวใน channel ผมด้วยคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ